กราบเนี่ยสวัสดีกันด้วยนะครับผมวันนี้มาอยู่กับโจโจ้บอยกันอีกแล้วครับวันนี้ทุน800โอ้โหเรียกว่ามายังเยอะ เดี๋ยวมาดูกันว่าจะ ทุนเยอะเนี่ยจะเจ๊งหรือเปล่านะ แต่ช่วงท้ายๆเดือนผมก็เริ่มกลัวๆหวั่นๆแล้วเหมือนกันว่าจะโดนสอยเอาไปแดก ทำดีมาต้นเดือนไง ไม่รู้ว่าท้ายเดือนมันจะตบคืนหรือเปล่านะ ก็ระวังกันด้วยแล้วกันนะสำหรับใครที่ สายนี้อยู่นะครับผมอ่ะ ไปลุยกันสักนิดสักหน่อยกันดีกว่าครับผมมา ก็วันนี้ทุน800เล่นยังไงดี ไปกดธรรมดาดีกว่าเอาง่ายๆไปไม่ต้องเรื่องเยอะฮะนี่เลยฮะ เอาง่ายๆไป ก็ห้องนี้เนี่ยจะ bet ขั้นต่ำอยู่ที่ 0.5 ถึง 50 นะผมเพราะฉะนั้นเรามีทุน800เราปรับไป5เหลือๆมา ก็ step ยังอยู่ใน step เดิมๆนะไม่ได้เปลี่ยนไปไหนสำหรับผมนะก็ยังใช้ แบบ 3-4 อยู่แต่ว่า2ตัวนี้ผมขออัดนิดนึงโอ้โหไม่มาว่ะ เจอแม่งแดกไปแล้ว แม่งแดกกูไปอย่างรวดเร็วอ่ะ โอเค150ฮะ bet 5ครับผม สาดไป สาดเข้าไปฮะ1 2 1 2 1 2 1 2 1 2ขึ้นมา สวยงาม400ขึ้นพันก่อนเลยฮะ บวกมาก่อน200ว่ะมาว่ะ300แล้ว เฮ้ยควรเลิกป่ะ ที่จริงนะ300ควรเลิกนะเอามาโยกหน่อยสวยงามครับผม300มาอีก ยังแจ๋วยังแจ๋วเฮ้ยถึงว่าแจ๋ว ไม่ได้แย่ฮะ โหข้างล่างเหลือ33ครับสู้ๆเพื่อน นายทำได้มาอีก3เฮ้ย ไม่มาว่ะ เข้าไปเบียงแม่งมาแล้วว่ะโคตรจัด โคตรจัดสัมผัสได้เลย ลุยต่อลุยต่อ เราเชื่อว่ามันยังมีอีก เพื่อนเริ่มขึ้นมาแล้ว เอ้ยเพื่อนเริ่มขึ้นมาแล้วสู้ๆเพื่อนไปด้วยกัน เราไปด้วยกันไปด้วยกัน หมดก็หมดด้วยกันอยู่วะมา250เจ๋งครับหยุดน้ำแข็ง แล้วก็ต่ายบานเลยต้องได้โอเคครับ1ตัว มีไหม กระต่ายโอ้กระต่ายไม่มาว่ะเราเพิ่มเบ็ดเลยฮะขึ้นหลักพันแล้ว เราขึ้นหลักพันแล้วเราขึ้นได้แล้วฮะที่จริงน่าจะรอถึง 1,500 นะเบ็ด10เนี่ย เราก็จะค่อยๆตีมากกว่าเดิม300โอ้ยังแจ๋ว อุ้ยมาแล้วเพื่อนมาแล้วเพื่อนมาว่ะ300มาอีกแล้ว 1,700แล้วครับโอ้ตอนนี้จะ จะบวก 1,000 แล้ว โอเคครับผมบวกมา 1,000 แล้วมาอีก600ตอนนี้เป็น 2,300 2,300ยังไง ขึ้นอีกขึ้นอีกขึ้นอีก ขึ้นอีกขึ้นอีกวัยรุ่น มีอีกไหม มา ดันไปดันไป ผมขอใช้คำนักคอมหน่อยนะ ไม่งามไส้ ใช่ไหม <laughs> อุ้ยระเบิด130ครับ กูได้น้อยไปหน่อยนะ เบ็ด10กูได้น้อยไปหน่อยนะ ได้300แจ๋วเลย แจ๋ว โหตอนนี้ไม่ขึ้นว่ะ 2,300 เมื่อกี้ขึ้นรอบเดียวเอง ไม่เป็นไรฮะใจเย็นไว้ก่อน เพราะมันต้องมีอีกฮะ โยกไป แต่เพื่อนอะเริ่มมาแล้ว80กว่าแล้ว อุ้ยใจโคตรนิ่ง ตอนนี้ผมลงมา 1,500 แล้ว โอ้ยเพื่อนได้ใครวะนะมาใหม่เยอะเหรอ โว้ว ไปแย่งกันอีกแล้วเหรอ อย่าเข้าเยอะนะขอร้องละ <laughs> แค่นี้พอ มา ลุยฮะ กลับมาอยู่ที่เดิม เนี่ยแหละเหตุผลที่หลายคนแบบเจ๊งกันก็เพราะแบบนี้แหละหิวไปหน่อยฮะ แล้วผมก็จะเป็นแบบรายอื่นๆด้วยที่ผมหิวไปหน่อยแล้วก็น่าจะเจ๊ง เฮ้ย300เฮ้ย เชี่ยแล้วผมต้องหาอะไรกู้หน้าโอเคผม600ยังกู้หน้าได้อยู่ เฮียนึกว่าจะแย่ ยังกู้หน้าได้อยู่ฮะ ขึ้นมา ขึ้นมาวัยรุ่นขอละ อย่าทิ้งพี่ไว้ตรงนี้พี่ทำมาดีทั้งซีซั่นแล้ว โอเค800โอ้เจ๋ง ยังไง ยังไง80 80 80 80 80ตัวใหญ่มาอีกแล้วสาดเข้าไปฮะเราสาดทุกตัวเลย พยายามเก็บให้ได้ทุกตัวฮะ แม้จะสะกิดสักทีก็ยังดีฮะ โอ้เราขึ้นมา 1,000 กว่านะ 1,300 ตอนนี้เราบวกประมาณเท่าไหร่วะ500ป่ะ600ละ700โอ้ย ว่านะ ผมว่านะ ตัวนี้มาแล้วล่ะเฮ้ยสมพรปาก 2,300 2,100 20,000 2,100ลิ้นโลกเลยลิ้นโลกเลยไปพอครับ 2,000 จบที่ 2,000 โอ้โหแม่ง เชี่ยตัวเมื่อกี้สุดท้ายจริงๆนะอ่ะเอาแค่นี้พอครับ 2,000 บวกประมาณเท่าไหร่วะ 2,200 กันครับสำหรับวันนี้ลากันไปถึงเท่านี้แล้วกันบ๊ายบายนะครับผม
金钱看齐，墙上写着秦香莲的32岁了，装个当朝，驸马郎的气质王啊，满皇上的回2岁了，装个当朝。金钱看齐，墙上写着秦香莲的32岁了，装个当朝，驸马郎的气质王啊。